จ้าเอ๋ตัวเอง วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูหลอดไฟกันบ้างครับ หลอดไฟแบรนด์ First นะครับ เติมแสงสว่างให้ชีวิตคุณนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟตัว 3 วัตต์นะครับ อยู่ได้ 20,000 ชั่วโมง ราคาเพียง 180 บาทนะครับผม เป็นหลอดไฟสีวินเทจนะ สีฟ้านะครับผม และเรามาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ เป็นหลอดไฟบ้านหลอดไฟปิกนิกนะครับ LED แสงสีขาวนะครับ เป็นแบบชาร์จได้นะครับ อยู่ได้ 8 ชั่วโมงนะครับ เป็น 80% Energy Saving ด้วย แล้วก็ราคา 1,020 บาทต่อโหล เพียงเท่านั้นครับผม ตัวนี้ครับผมเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ใบพัดลมนะครับ เป็นใบพัดลม แสงสีขาวนะครับ 80% Energy Saving เหมือนกันครับผม ราคาเพียง 2,040 บาทต่อโหลนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นหลอดไฟไล่แมลงนะครับ 3 สีนะครับ ทั้งไล่แมลง ล่อแมลงและส่องสว่างได้นะครับ มาพร้อมกับตัวโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์และรีโมทควบคุมนะครับ และมาพร้อมกับสายชาร์จให้ในตัวนะครับ ราคาเพียง 280 บาทต่อชิ้นเท่านั้นครับผม เอาละครับ เรามาถึงน้องเล็กของเรากันบ้างนะครับ แต่ประสิทธิภาพไม่เล็กเลยนะครับ ผมบอกเลย ตัวนี้ 40 วัตต์นะครับ ราคา 900 บาทต่อโหลเพียงเท่านั้นนะครับ ชาร์จได้นะฮะ และเปลี่ยนสีได้นะครับ มีสีม่วงส้มฟ้าเขียวให้เลือกนะครับ และวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้มีสินค้าใหม่ๆดีๆมาอัปเดต ผมจะอัปเดตให้ดูกันทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เอาสายธารช็อป แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน
กดสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ www.saitarnshop.com Facebook Fanpage @saitarnshop line@ @saitarnshop มีแอดนำหน้า